กลับมาสนุกกันต่อครับช่วงที่แล้วคุณถั่วและจัดเต็มทั้งโชว์และก็ทั้งร้อง ตอนนี้ก็ได้เวลาของคุณสุเทพกันแล้วครับ ไปชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับพบกับผมสุเทพศรีใสอีกแล้วครับในโจ๊กตัดโจ๊กรับรองว่าผู้ชนะคือผมสุเทพศรีใสและเพลงที่จะร้องในวันนี้ผมจะทำสไปร์ เซอร์ไพรส์ นะ ไม่บอกว่า ผมจะร้องเพลงอะไรนะรอติดตามชมกันเลยนี่แล้วรอฟังนะเพราะว่าวันนี้ผมจะร้องให้ฟังฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็ต้องฟังเพราะผมจะร้องให้ฟังเชิญรอฟัง
หูรถใครอะพี่สวยอะพี่ชอบไหม
ใช่ พี่ก็ชอบเหมือนกันนะเนี่ย
รถใครเนี่ย เจ้าของเป็นใครนะอยากเห็นหน้าจริงๆเลย
ใส่ผมด้วยนะ
ได้ยินแว่วๆว่ารถคันนี้สวย มันเป็นรถของพี่เองจ้ะ พี่สรรหามาให้น้อง พอใจไหมจ๊ะ
แต่ฉันไม่ได้ชอบพี่อะ
ไม่ชอบพี่ก็รถพี่สวยไงไม่ชอบรถพี่เหรอ
ชอบรถแต่ว่าไม่ได้ชอบพี่อะ หนูไม่ได้อยากได้หรอกนะถ้าเป็นของพี่อะ
ไม่อยากได้ของพี่ อยากได้กับรถเหรอ มันยังไงของเธอเนี่ย ฉันหามาให้เธอทุกสิ่งทุกอย่างไม่เคยถูกใจเธอเลย
แล้วหนูก็ไม่ชอบคนผอมด้วยชอบคนมีซิกแพคหุ่นดี
ทำไมจะไม่มีพี่อยากจะโชว์ซิกแพค นี่ ไปอีกแล้ว แพ้อีกแล้วเรามาเกมนี้ หากลืมฉันได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะจากฉันไป ส่วนตัวฉันพอเข้าใจ พอเข้าใจ คนที่เป็นอดีตเธอก็ยังไม่ลืม เธอนั้นยังมีใจให้กับเขา ทำฉันทำทุกอย่างให้เธอนั้นลืมเรื่องเก่า แต่มันไม่มีประโยชน์อะไร แล้วเมื่อวันหนึ่ง เขาจะกลับเข้ามา ฉันก็รู้ว่าเธอรู้สึกเช่นไร แม้ไม่ต้องบอกก็พอที่จะเข้าใจ ในแววตาของเธอมันบอกอย่างนั้น มาเกมนี้ฉันก็รู้ว่าจะต้องลงเอยอย่างไร ไม่ต้องรอให้จบเกมฉันก็พร้อมจะยอมตัดใจ หากลืมฉันได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะจากฉันไป ส่วนตัวฉันพอเข้าใจ ฉันมันแค่ทางผ่าน วันที่ใจเธอเจ็บ เธอก็ดึงฉันมา เพียงเพื่อลืมเวลาที่ปวดร้าว ทำเพื่อเธอเท่าไรก็คงไม่เหมือนคนเก่า เป็นแค่เพียงคนคันเวลา แล้วเมื่อวันหนึ่ง เขาจะกลับเข้ามา ฉันก็รู้ว่าเธอรู้สึกเช่นไร แม้ไม่ต้องบอกก็พอที่จะเข้าใจ ในแววตาของเธอมันบอกอย่างนั้น มาเกมนี้ฉันก็รู้ว่าจะต้องลงเอยอย่างไร ไม่ต้องรอให้จบเกมฉันก็พร้อมจะยอมตัดใจ หากลืมฉันได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะจากฉันไป ส่วนตัวฉันพอเข้าใจ ฉันมันแค่ทางผ่าน คนมันรักจริง รักจนลืมเจ็บใจ ให้เธอนั้นใช้เป็นทางผ่าน
เสียงปรบมือด้วยครับ มาเกมนี้นะครับจากพี่สุเทพครับกับคุณน้องๆแดนเซอร์ด้วยสาวๆเขาไม่ชอบเลยใช่ไหมอ้อยตาฮะ ทิ่มกันได้
นิดหน่อยก็เอา
ไม่เล่นบำเลอว่า
โปรโมเตอร์ฮะมาเกมนี้
ร้องโอเคร้องดี
เหมือนไม่เต็มใจ
อย่างเงี้ยนะการเวลามันจะดึกๆหน่อย พี่สุครับ
จริงๆสุว่าทั้งสามคนเนี่ยพี่เทพได้ได้ มันได้เปรียบเพื่อนนะฮะ
ครับ
อย่างวันนี้ก็เหมือนเลือกเพลงก็เข้าทางตัวเองอะ แต่จะมีช่วงแรกๆนิดนึงที่แบบมันเห็นความกังวลอยู่ แต่พอตั้งหลักได้หลังจากนั้นก็มามาดีเลยค่ะพี่ค่ะ
พี่ยิ่งยงครับ
โอ้ยพี่ชายผมเก่งอยู่แล้ว แต่ตอนร้องเพลงพี่เคี้ยวอะไรตลอดเลยอ่ะ
มีเหรอฮะ
ไม่ไม่เป็นเอกลักษณ์ของพี่
โอ้เป็นเอกลักษณ์
เพื่ออะไรเพื่ออะไรฮะ
หมายถึงอะไรฮะพูดเพื่ออะไร
คนอื่นไม่เห็นถามเหมือนกัน
มีอะไรบาดหมางใจกันมา
ไม่มีไม่มีครับผมรักน้องคนนี้มาก
เออครับผม
ชอบครับพี่เทพน่ารักมากสุดยอด
สองท่านผ่านไปเรียบร้อยครับท่านสุดท้ายครับพี่จอนนี่ครับเชิญครับขอบคุณพี่เทพครับสลับกันครับผม อ้าวโอ้ได้ทรงใหม่ด้วย อ่ะฟังพี่ๆเขาร้องไปแล้วถึงคิวเราแล้ววันนี้พี่จอนนี่ร้องเพลงอะไรครับวันนี้
ขอเสนอบทเพลง ปีสาวครับ ปีสาวครับ
พี่
พี่สาวครับอ๋อพี่สาวครับ
อ๋อฟังเป็นยังเอิญเหรอครับ
ไม่มีใครเล่นด้วย
ครูฮะบทเพลงนี้กับพี่จอนนี่ฮะ
เพลงพี่สาวครับนี่เป็นเพลงของครูจรัญมโนเพชรนะครับคนแต่งคนร้องเลยแล้วก็พี่เท่เคยร้อง
เคยร้องครับ
มันเป็นเพลงน่ารักเราเคยประทับใจกับคนบ้านเดียวกันมาแล้วซึ่งตอนนั้น
หมายถึงที่ผมร้องเพลงคนบ้านเดียวกันเหรอครับ
คนบ้านเดียวกัน
โอ้ขอบคุณมาก
เป็นคนแรกที่ร้องแล้วรู้สึกว่าเป็นคนละบ้าน
ร้องว่าดูมีหลายบ้าน
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
จำได้เลยครับเป็นคนจริงใจแล้วก็กล้าออกเสียงแบบเป็นธรรมชาติที่สุดเพลงนี้ก็คาดหวังว่าจอนนี่จะทำได้ดีครับเต็มที่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณที่ให้ความมั่นใจผมนะครับผม
ครับผม
แม่เป็นที่จดจำของทุกคนจริงๆเลยนะครับคุณจอนนี่ครับสงสัยแบบนี้เนี่ยต้องมีเซอร์ไพรส์อีกแน่เลยงั้นไปชมกันได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับผม กระผมจอห์นนี่มกจกครับผม พูดไทยได้นิดหน่อยครับ ไม่รู้จะคุยกันยังไงก็ไม่ต้องคุยก็ได้เพราะวันนี้ผมมาลองเพลงนะครับผม ผมต้องชนะให้ได้เลยครับผมอีกสองคนนะก็ให้ให้มันไปทะเลาะกันเองผมเนี่ยมาลองเพลง และแล้วเราก็เจอกันบนเวที <laughs> จะเอ๋สวัสดีครับพี่ จำจอห์นนี่ได้ไหม
จอห์นนี่
ใช่จอห์นนี่
ไม่เจอกันนานเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะ
จำได้ด้วยดีใจจัง
มีของมาฝากด้วยเหรอ
ใช่ เอาผลไม้มาฝากปีสาวครับผม
ขอบคุณนะ
อันนี้ของแท้กินได้ครับ
ขอบคุณนะ
กินหวานหวาน เขาบอกกันว่ากินข้าวอาจจะทำให้อ้วนแต่กินผลไม้กับเด็กอ้วนสบายเลย
ปากหวานจริงๆเลย
นายบอกว่าจะให้จอห์นนี่เป็นแฟนอ่ะ
ก็บอกว่าให้โตก่อนไง
ก็เนี่ยต่อแล้วเนี่ยตัวใหญ่แล้วอ่ะดูสิตัวก็ใหญ่แขนก็ใหญ่ขาก็ใหญ่ใหญ่หมดทุกส่วนอ่ะ ลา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  ลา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  ลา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  ฮู พี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับ จำน้องใจคนนี้ได้ก่อ จำได้บ่ได้ก็บอกมา ลาลา พี่สาวครับ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ มีแม่ยิงมาไล่จับ จะอยากเอาผมไปเป็นแฟนลาลา เจอกันเมื่อสองสามปีก่อนผมยังละอ่อนและสนแก่นฮักเป็นพี่สาวบ่ได้มาว่าเป็นแฟนพี่ก็ฮักผมเป็นน้องใจ พี่สาวครับ ตอนนี้ผมฮักปีแล้วครับ จะฮักปีโบมีไหน บ่อยากเป็นน้องใจละละ บ่อยากเป็นน้องใจละละ บ่อยากเป็นน้องใจละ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  ลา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  ลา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 
เสียงปรบมือด้วยนะครับ ขอบคุณน้องๆแดนเซอร์ด้วยโอ้โหชอบตอนนั้นนะลันลันลันลา
ลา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  ลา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 
น่ารัก
บอกตามตรงนะ
ครับ
ดีกว่าสองตัวนี้
โอ้โอ้ประเมินผลแล้วนะในส่วนตัวของโปรโมเตอร์ชอบ
แล้วแล้วปืนพกมาไหมปืนอ่ะ
เออ
ปืนที่ไหนนี่เบาไดผม
เป่าได้
ได้เป่าผม
ได้เป่าผม
เป่าไดผม อโนตฮะชอบไหมครับ
เขาเป็นคนต่างชาติเขาร้องเพลงแล้วเป็นโฟกซองคำเมืองซะด้วยไอ้ทำได้ขนาดนี้ก็ผมว่าคะแนนสองคนน่ะหนักใจแล้วล่ะ
เขาเป็นคนแมสซาชูเซตส์
ทำไมมาอยู่เมืองไทยอ่ะ
ไม่ไม่ที่ที่นี่ไม่มีงานทำ
เฮ้ย คิดอย่างนี้เหรอ ไอ้มอม ไอ้มอม คิดว่าอเมริกาไม่มีงานทำเหรอโอ้โหนี่ไม่อยากจะบอกนะคิดอย่างนี้นะ
เออยังไงอ่ะ
คิดถูกต้อง
เอออันเนี้ยดีหมดเลยหัวหัวตัดทิ้งเอาเฉพาะตรงนี้
พี่เท่ครับ
อารมณ์น่ารักมากครับอารมณ์ดีมากสนุกสนานน่ารักมากนะครับจะมีปัญหาก็ คีย์ครับมันก็ไม่ตรงคีย์ทั้งเพลงมันก็เป็นเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งเหมือนกันครับ
ขอบคุณครับ
ชมชม
อันอันนี้ชมใช่ไหม
ชมชมชม
สรุป ผมมาประกวดร้องเพลงเนี่ยผมดีทุกอย่าง ยกเว้นการร้องเพลงอ่ะยกเว้นการร้องเพลงอ่ะ
โอ้โหแซวตัวเองไปได้นะครับคุณจอนนี่ช่วงหน้าครับตัดสินกันแล้วกรรมการจะชอบโชว์ของใครเดี๋ยวรู้กันนะครับ